เอ๊ะพี่นินทาหรือพี่บ่นหรือพี่เล่าให้ฟัง
พี่เอผมว่าผมเฮี้ยสุดนะถามจานหนุ่ย
เป็นเรื่องเล่าพี่เรื่องเล่า
ปั๊มน้ำมันสี่แยก ปั๊มน้ำมันแยกอุดมสุขอ่ะผมปิดปั๊มเลยนะแล้วสี่แยกเทพรักษ์อ่ะที่ผมไปขึ้นโรงพักที่ปากน้ำอ่ะนั่นแหละปิดสี่แยกยิงกันเลยหมดไปหลายตังค์เลย
มึงจับกันโอ้โหโอ้โหเลย
อาจารย์ฟุกว่าไงเจ๊ผม
เลี้ยงเด็กนะเด็กไหน
เจ๊เจ๊ผมชัดเจนนะเจ๊ผมชอบคุยกับผมเจ๊บอกว่าเฮ้ยเอ๊ะยังไงกันวะ
ขายไก่
ย่างถูกเขา
ข้าวปลาไม่
ภาพออกมาจะไม่สวย ของเก่าผมลงก่อนมาเนี่ยหลังจากเชียงใหม่เหลือทั้งหมดร้อยแปดคลิป ใช้เวลาลงขนาดหกสิบคือซื้อเครื่องมาหกสิบสี่บิต
วันวันพี่ไม่ทำงานแล้วลงลงอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมลงแล้วผมทิ้งไว้ไปทำงานขากลับมาเอ้าเมื่อไหร่มันจะเสร็จอีก